ตัวร้ายหลักประจำเว็บตูนเรื่องหัวหน้าคิมของภาค อาร์ เอส ชายผู้เคยเป็นอดีตสุดยอดหน่วยลับที่ชื่อหน่วยเป็นดังตำนาน เขาคือสุดยอดนายทหารที่มากไปด้วยฝีมือและความสามารถ เป็นต้นตำรับของเทคนิคการต่อสู้ต่างๆที่ลุงคิมใช้ และเขาคือชายผู้มี codename ว่าวัน อดีตหัวหน้าหมู่ของหน่วยศูนย์ในตำนาน และเจ้าของบริษัทผลิตอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ ชื่อของเขาก็คือนัมอูชอนนั่นเองครับ นัมอูชอนนะครับตัวละครที่ปรากฏตัวครั้งแรกมาในตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ในฐานะประธานที่แท้จริงนะครับที่อยู่เบื้องหลังบริษัทโกดอโฮลดิ้งที่ลุงคิมนะเพิ่งจัดการไป โดยนัมอูชอนนั้นนะครับเป็นประธานของบริษัทผลิตอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ที่มีชื่อว่าคึมมุนที่แปลว่าประตูแห่งทองคำบริษัทนะครับที่นอกจากผลิตอาวุธแล้วนะครับยังคอยดูแลจัดการเงินที่ซุกซ่อนของท่านผู้นั้นชายผู้เชื่อว่าคือจอมพลแห่งกองทัพเกาหลีที่เคยปรากฏตัวมาในอดีตนะครับและชักชวนนัมอูชอนมาอยู่ใต้บัญชาการซึ่งตัวนัมอูชอนนั้นนะครับเขาคือต้นเหตุของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้นัมอูชอนนะครับต้องการล้างแค้นประเทศนี้เลยทำการคิดแผนนะครับกับพวกทหารเลวมูกงฮาวาตั้งแต่การลักลอบขโมยอาวุธของกองทัพไปทั้งปืนและรถถังจนทำให้ทีม อาร์ เอส ต้องออกโรงสืบหาคนร้ายแต่แผนการจริงๆนะครับของเขามันมากกว่านั้นก็คือการเข้าข่มขู่นายกของประเทศและส่งคนไปสังหารประธานาธิบดีพร้อมกับบอกว่าถ้าประธานาธิบดีตายนายกจะได้รักษาการจึงยื่นข้อเสนอเพื่อที่จะได้ควบคุมนายกให้อยู่ใต้กำมือแต่แผนการลอบสังหารก็ต้องหยุดชะงักเพราะการขัดขวางของลุงคิมนั่นเองครับ อดีตนายทหารผู้แข็งแกร่งนัมอูชอนคืออดีตนายทหารแห่งหน่วยศูนย์หน่วยที่ได้ชื่อว่าเป็นเรื่องเล่านะครับเป็นตำนานที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่าแต่หน่วยนี้นะครับมันมีอยู่จริงเป็นหน่วยลับต้นตำรับที่มีมาก่อนหน่วยแพ็กดูซานของหัวหน้าคิมเทคนิคนะครับและรูปแบบการฝึกต่างๆของหน่วยแพ็กดูซานจึงมาจากหน่วยศูนย์เลยทำให้นัมอูชอนนั้นนะครับเป็นต้นตำรับเทคนิคต่างๆที่ลุงคิมใช้ในปัจจุบันโดยตัวนัมอูชอนนั้นนะครับเขาคือหัวหน้าหมู่ของหน่วยศูนย์และเป็นนายทหารคนแรกนะครับที่ได้รับ codename จากประเทศชาติที่มี codename ว่าวันนะครับที่แปลว่าหนึ่งนั่นเองครับ การถูกประเทศชาติที่เขารักหักหลังนะครับในอดีตตอนที่หน่วยศูนย์เพิ่งก่อตั้งขึ้นมานัมอูชอนนะครับและพรรคพวกฝึกอย่างหนักเพื่อที่จะได้ออกไปรับใช้ชาติที่เขารักแต่ทว่านะครับเบื้องบนกลับมองว่าหน่วยศูนย์เป็นอันตรายเกินไปเลยมีคำสั่งให้กำจัดทิ้งแต่ตัวนัมอูชอนนะครับและเพื่อนๆบางส่วนก็สามารถหลบหนีออกไปได้และหลบซ่อนตัวนะครับเพื่อรอการล้างแค้นนั่นคือความรู้สึกผิดหวังนะครับที่เขารู้สึกว่าโดนประเทศนี้หักหลังเป็นครั้งแรกนั่นเองครับ หลังจากการหลบหนีไปนะครับนำอูชอนและพรรคพวกนะครับต้องการล้างแค้นเลยบุกไปที่รัฐสภานะครับแต่ปรากฏว่ารัฐสภาเองนะครับก็มีคนบุกมาก่อนแล้วก็คือพวกทีมจากเกาหลีเหนือนำอูชอนเองนะครับใจหนึ่งเขาก็มาเพื่อล้างแค้นอยู่แล้วจะปล่อยพวกเกาหลีเหนือนะครับผ่านออกไปเลยก็ได้แต่ทว่านะครับด้วยใจที่รักชาติของเขานั้นเลยทำให้เขาตัดสินใจต่อสู้กับเกาหลีเหนือเพื่อยื้อเวลาให้กำลังเสริมของรัฐสภามาถึงนะครับซึ่งเกาหลีเหนือตอนนั้นนะครับนำทีมมาโดยแพ็กดันยอนครับและลีอึงระยองนะครับเหล่าเกาหลีเหนือที่เคยโผล่มาสู้กับหัวหน้าคิมนั่นเองครับซึ่งในการต่อสู้นั้นนะครับนำอูชอนก็สามารถสร้างบาดแผลบนหน้าของลีอึงระยองแถมยังสร้างบาดแผลบนตัวของแพ็กดันยอนได้อีกนะครับจนสุดท้ายกำลังเสริมของรัฐสภาก็มาถึงแล้วจับกลุ่มพวกเกาหลีเหนือไปได้ครับ การโดนประเทศชาติหักหลังเป็นครั้งที่สองนะครับหลังจากการช่วยจับกลุ่มเกาหลีเหนือแล้วนำอูชอนและพรรคพวกนะครับคิดว่าตัวเองจะได้เป็นฮีโร่ของประเทศชาติคิดว่าตัวเองนะครับจะได้สิทธิ์ในการเจรจากับพวกเบื้องบนของประเทศแต่ทว่านะครับเขากลับโดนสั่งเก็บอีกรอบนะครับพอเรื่องปัญหาระหว่างประเทศพวกเกาหลีเหนือนะครับที่ถูกจับไปก็ปล่อยตัวไปแล้วนะครับด้วยกฎหมายด้านการทูตส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรัฐสภาวันนั้นนะครับต้องหายไปตลอดกาลต้องถูกลบทิ้งนำอูชอนนะครับและเพื่อนๆจึงถูกสั่งเก็บนำอูชอนนั้นนะครับต้องเห็นเพื่อนโดนยิงตายไปต่อหน้าต่อตาอีกครั้งเขาและเพื่อนๆครับพยายามหลบหนีอย่างเต็มที่แต่ก็หนีไม่พ้นนะครับและโดนท่านผู้นั้นจับกุมตัวได้พร้อมกับยื่นข้อเสนอนะครับให้มาทำงานกับเขาหลังจากวันนั้นนะครับนำอูชอนก็ไม่ต่างอะไรจากหมารับใช้ใช้ชีวิตเป็นเงานะครับใต้อำนาจจนเขาได้เรียนรู้นะครับการกลืนกินประเทศแห่งนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ด้านความสามารถในการต่อสู้นั้นนะครับแน่นอนว่าเขาคือนายทหารคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญการต่อสู้มือเปล่าและอาวุธปืนและด้วยการที่ถูกฝึกมาให้เป็นหน่วยลับนะครับก็ยิ่งทำให้เขามี skill ติดตัวที่เรียกว่าการลอบฆ่าถึงแม้ช่วงเวลาปัจจุบันนะครับจะเห็นเขายืนแลกมาตรงๆแต่ว่าในอดีตนั้นนะครับก็ได้มีการโชว์การลอบสังหารมาแล้วด้วยการใช้ด้ายเงินอาวุธลอบสังหารประจำตัวของลุงคิมนะครับซึ่งก็สงสัยอยู่ว่าลุงแกไปเอามายังไงนะครับเพราะว่าภายหลังมันจะมีการเปิดเผยว่าลุงคิมนั้นนะครับไปขโมยด้ายเงินมาจากกองทัพรัสเซียแล้วในสมัยของนำอูชอนล่ะไปเอามันมาจากไหนละเนี่ยแล้วก็เรื่องเทคนิคการต่อสู้ต่างๆนะครับตัวนำอูชอนเองก็จะคล้ายคลึงกับลุงคิมเพราะว่าหน่วยศูนย์ของนำอูชอนนั้นนะครับก็คือต้นแบบของหน่วยแพ็กดูซานของหัวหน้าคิมนั่นเองครับ ส่วนเรื่องสไตล์การต่อสู้นะครับและความแข็งแกร่งนั้นนะครับผมยอมรับเลยว่านี่คือตัวร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วในเรื่องของหัวหน้าคิมเขาคือคนแรกเลยนะครับที่ต่อยลุงคิมจนกระอักเลือดได้ขนาดนี้แต่เขานะครับก็ดูไม่ได้หมัดหนักมากเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับตอนที่ต่อยพักจินชอเพราะนะครับจะเห็นเลยว่าการต่อยพักจินชอนั้นหมัดนั้นทำอะไรพักจินชอไม่ได้เลยนะครับแทบไม่สะเทือนเลยแต่ก็นั่นแหละนะครับความทนทานของลุงคิมกับตัวลุงพักมันก็อาจจะต่างกันอะเนาะแต่ทว่านะครับสิ่งที่ผมอยากจะชมตัวนำอูชอนเลยนะก็คือความถึกทนทานนี่แหละทั้งการนะครับที่เขาสามารถบล็อกหมัดของลุงคิมได้แบบชิวๆและการที่เขานะครับโดนหมัดของพักจินชอเข้าไปเต็มๆจนซี่โครงน่าจะหักไปแล้ว แต่เขานะครับก็ยังยืนไหวนะครับมีหนำซ้ำยังโดนลูกเตะของซองฮันซูนะครับเตะจนลอยปลิวไปติดกับกำแพงแต่ตัวนำอูชอนนั้นนะครับก็ยังลุกขึ้นมาได้อีกเรียกได้ว่านะความอึดทนทานของเขานั้นมีมากมายจริงๆและในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนั้นนะครับนำอูชอนนั้นนะครับก็ยังยืนรับการโจมตีนะครับรับการปะทะกับสามตำนานทั้งสามได้นะครับเพราะถึงแม้นะครับว่าสามตำนานนะครับจะไม่ได้เปิดโหมดเอาจริงต่อสู้กับนำอูชอนแต่ก็ต้องใช้การโจมตีถึง สี่ร้อยหกสิบ การโจมตีนะครับถึงจะเอานำอูชอนลงลุงคิมนะครับต้องใช้ ซี คิว ซี แบบ original ลุงพักนั้นนะครับต้องเปิดโหมดสงครามเฟสสองกระหน่ำยิงและตัวลุงซองฮันซูนั้นนะครับต้องปล่อยหมัดพยัคฆ์ขาวแบ็คโฮจนในที่สุดนะครับตัวนำอูชอนก็น็อกไปในการโจมตีที่ สี่ร้อยหกสิบ ครั้งนับว่าทนทายาทสุดๆไปเลยนั่นเองครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับพอจบภาค อาร์ เอส ไปนะครับตัวนำอูชอนก็ไม่ได้ตายหายไปไหนนะครับเขาถูกจับเข้าคุกซึ่งก็หมายความว่านะครับในอนาคตยังสามารถเอาตัวนำอูชอนนะครับโผล่มาเล่นได้อีกครับเพราะสำหรับผมแล้วนะครับผมก็ชอบตัวร้ายตัวนี้นะเป็นตัวร้ายนะครับที่รู้สึกว่านานๆทีในเว็บตูนหัวหน้าคิมที่เป็นแนวพระเอกเก่งเท่แบบลุงคิมเนี่ยเลยทำให้ผมรู้สึกว่านะครับมันไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่ว่าลุงคิมนะครับจะเอาชนะได้ไหมตัวร้ายจะทำอะไรลุงคิมได้เพราะภาคตามหาตัวลูกสาวนะครับก็มีแต่พวกนักเลงกระจอกกระจอกกับประธานบริษัทที่สู้ไม่เป็นภาคบริษัทแบ็คโฮนะครับก็ดีหน่อยตรงที่ได้เผชิญหน้ากับลีโดกายูแป๊บหนึ่งขนาดว่าตัวจากญี่ปุ่นนะครับที่ดูเหมือนว่าจะตึงมือกับลุงคิมนะครับยังถูกตัดบทไปได้ง่ายๆเลยด้วยลีโดกายูนะครับตบทีเดียวก็ตายห่าไปซะแล้วส่วนตัวร้ายหลักในภาคแบ็คโฮนะครับก็ดันเป็นสสนะครับที่ก็สู้ไม่เป็นอีกพอมาถึงภาคเกาหลีเหนือนะครับตัวร้ายอย่างแพ็กดันยอนะครับที่เหมือนจะเข้มแต่ก็มาแพ้ลุงคิมง่ายดีนะครับเพราะอย่างนั้นเลยผมเลยชอบภาค อาร์ เอส เป็นพิเศษนะครับที่นอกเหนือจากจะได้เห็นสมาชิกทีม อาร์ เอส แล้วยังได้เจอตัวร้ายนะครับที่มันสู้เก่งจริงๆสักทีก็คงจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับความรู้สึกของผมที่มีต่อตัวละครนำอูชอนนั่นเองครับแล้วทุกคนล่ะชอบตัวละครตัวนี้ไหมนะครับชอบตัวร้ายตัวนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ชอบภาคนี้ไหมนะครับถ้าเอาตัวร้ายอย่างตัวนำอูชอนนั้นนะครับไปเทียบกับตัวร้ายตัวอื่นของหัวหน้าคิมทุกคนชอบคนไหนมากกว่ากันนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ